เฮ้ย ชึบ เฮ้ย น้องเอ็นจี้กับพี่เอนจอย
น้องเอนจี้กับพี่เอ็นจอย
ตอน แนวโน้มของวิกฤตพลังงานในอนาคต
เอนจี้บอกว่าการผลิตพลังงานไฟฟ้าต้องใช้เชื้อเพลิงเป็นจำนวนมาก และตอนนี้ไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานหมุนเวียนของเราก็ยังไม่สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานหลักได้
ใช่เอนจอยจำแม่นจังเลย
แล้วอย่างนี้ประเทศเราจะมีไฟฟ้าใช้ไปจนถึงเมื่อไหร่ล่ะ
อ๋อ ตอนนี้เราผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติและถ่านหินเป็นหลัก ก๊าซธรรมชาติที่เรามีในอ่าวไทย มีสำรองใช้ได้อีกไม่เกิน 18 ปีเท่านั้น ส่วนถ่านหินที่เราใช้ผลิตไฟฟ้าก็เหลือปริมาณสำรองประมาณ 50-55 ปี ซึ่งถ้าประเทศเราเจริญขึ้นเจริญขึ้น การใช้ไฟก็จะมากขึ้นตามไปด้วยปริมาณสำรองของเชื้อเพลิงเหล่านี้ ก็อาจจะหมดเร็วกว่าที่คาดไว้ก็ได้นะ
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเอนจี้ไม่มีไฟใช้อ่ะแย่แน่ๆเลย
นี่แหละเป็นปัญหาสำคัญ ถ้าเราหาแหล่งพลังงานสำรองใหม่ๆและสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มได้ไม่ทันเวลาก็จะต้องประสบปัญหาวิกฤตพลังงานแน่ๆเลย
เย้
เย้ <laughs>